สวัสดีครับผม เอซูพีเอชเรามาเล่นกันต่อกับโหมดไล่ล่า มันไม่ใช่โหมดไล่ มันไม่ใช่โหมดซ่อนแอบ อันนี้มันโหมดไล่ล่า โอ้โห วิ่งอย่างช้า อ้อย แล้วจะออกทำไมกัน โอ้ซ่อนที่เดิม ดูซิมันจะเห็นไหม หนึ่งชั่วโมง แค่สองนาที เชิญลง อ้าว อันนี้มันสีนี้ เดี๋ยวค่อยรอตอนฉากเฮ้ย มาไหมเนี่ย เมื่อไหร่จะถึงวะเดี๋ยวค่อยรอตอนเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้โห ก่อนก่อนก่อนเด็กแล้ว สาม สอง หนึ่งเราต้องออกมา มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้วนี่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 โอ้เหลือสามคนสุดท้ายช่วยด้วยพี่ยอม ช่วยด้วยโอ้ไม่สีแดงไม่ ช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่ ไม่ตายแล้ว เดี๋ยวค่อยเจอกันครับ วัดทำไมเหลือแค่สองคน นี่คือเซิร์ฟใหม่เซิร์ฟอะไรวะโอ้โหผมได้เป็นทุกคนผมได้เป็น โอ้โหได้เป็นฆาตกร โอ้โห โอ้โหผมได้เป็นฆาตกรทุกคน ผมรอดแล้ว มันอยู่ไหนโอ้โหเนี่ย map อะไรวะเนี่ย map อะไรเนี่ย what เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ เออฆ่าได้คนหนึ่งแล้วโอ้โหแค่สี่คนเอง เดี๋ยวมุมมองทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย แบบอะไรวะเนี่ยไม่คุ้นเลย เออ ไม่เดินโอ้โหไม่เดิน เอออยู่ไหนเนี่ย โอ้ต้องกดคิววิ่งเร็วด้วย เออ What ไปไหนหมดเนี่ย โอ้โห What อยู่ไหนหมด โอ้โห โอ้เดินทำไมครับ เดินทำไม โอ้ยเดี๋ยวกดคิวให้กดคิว เฮ้ยทำไมไม่ฟัง กดคิวเอ้า เฮ้ย กดปุ่มคิวไม่ได้ โอ้ย ห้องแอดมินตรงไหนวะเนี่ย อ่ะยอมแพ้ What โอ้โห เอ้าเอ้าเผลอไป คิวคิว อ่ะยอมแพ้ แพ้ โอเคท่านผู้ชมบ๊ายบายครับโคตรยากเลย